ก็สวัสดี เอฟ ซี ยามบ่ายพี่น้องเอ้ย ก็คลิปนี้ก็เหมือนเดิมพี่น้องเออเหมือนเดิม จ่มคือเก่าบ่นคือเก่าเล่าสู่กันฟังนี่แหละพี่น้องเอ้ย เนาะ ก็พอดีว่า ให้ผมไปเจอไอ้คลิป เอ่อคลิปคลิปหนึ่งพี่น้องเอ้ย เออก็ผมคิดว่าน่าจะเป็น น่าจะเป็นข้าราชการเกษียณพี่น้องเออข้าราชการเกษียณที่ เพิ่นได้เกษียณออกมาเกษียณออกมาแล้วก็ ไอ้มาทำเกษตรเออมาเฮ็ดเกษตร เออก็ ไอ้หลักใหญ่ใจความก็ ไอ้ที่ผมฟังดูนี่ก็ประมาณว่า ไอ้บอกว่า ทำเพื่อ ไอ้ทำเพื่อเอาไว้กินเฮ็ดเพื่อเอาไว้กินเพิ่นว่าเกษตร ไม่ได้ทำเอาไว้ขายเพิ่นว่า ทำเอาไว้กินในครัวเรือน จะได้ไม่ต้อง ไปหาซื้อกับคงกับข้าวอิหยังเพิ่นว่าประมาณนั้น เออก็เพิ่นก็ลงทุนไปหลายพี่น้องเออไปลงทุนไปเยอะ เออก็แสนสองแสนนู่นแหละเออลงทุน เออขุดลอกคูคลองทำโคกนั่นแหละเออปลูกมะพร้าวปลูกกล้วยปลูกอะไรอ่ะคือแม่นบ่ล่ะเออเพราะว่าไอ้พื้นฐานในการปลูกไอ้พืชคลุมดินทีแรกก็ พวกกล้วยนี่แหละพี่น้องเออลงกล้วยลงกล้วยลงมะพร้าวอะไรพวกนี้แหละเออแล้วก็ ปลูกอะไรนะไอ้ที่กินน่ะปลูกไอ้ที่เขาชอบกินน่ะ เพิ่นก็ปลูกเพิ่นว่าเพิ่นมักกินอิหยังเพิ่นก็ปลูกอันนั้นเพิ่นว่า เออ <coughs> เพิ่นบอกว่าแต่ว่าคือหลักใหญ่ใจความเนี่ย ไอ้เพิ่นพูดประมาณว่า คือทำเกษตรเนี่ยเพิ่นว่า เออต้องต้องเฮ็ดให้มันมีความสุข เอออย่าไปหวังรวยเพิ่นว่าทำเกษตรนี่อย่าไปหวังรวยเออทำเกษตรนี้คือจะต้อง เฮ็ดไว้พอกินเพิ่นว่าทำไว้พอกินเพิ่นว่าเออทำไว้ให้มีแหล่งอาหารเพิ่นว่า เออก็ จากที่ผมฟังฟังดูก็ผมก็เลยเอามา รวบรวมพี่น้องรวบรวมประมวลประมวลผล เออก็ เห็นแย้งเออดูแล้วนี่เห็นเห็นแย้งตรงกับความคิดของผมตรงกันข้ามเลย เออก็เลยเอามาแชร์ให้พี่น้อง เออได้ได้ได้ฟังได้ชมกันพี่น้อง เออก็คือว่าเนาะคือแต่ละคนก็มีความคิดเป็นของตัวเองพี่น้อง เออแต่ละคนก็มีภาระเออมีหน้าที่แตกต่างกันไป เพราะฉะนั้นเนี่ย การที่จะ เฮ็ดเกษตร วัตถุประสงค์ก็ ก็จึงแตกต่างกันพี่น้อง เออ <coughs> คือสำหรับผมเนี่ยผมมองว่า อันนี้พูดถึงตามประสาคนที่ไม่มีเงินเดือนนะพี่น้องคนที่เฮ็ดเกษตรมาเบิดปีน่ะคนที่ทำเกษตรมาตั้งแต่เล็กจนโตคืออย่างผมเนี่ยผมก็ไม่ได้รับราชการไม่เคยมีเงินเดือนกินพี่น้อง เพราะฉะนั้นเนี่ย ผมจึง <coughs> เขาเรียกว่าแนว แนวทางการนำเสนอ แนวทางการนำเสนอวิธีการทำเกษตรของผมเนี่ย มันจึงแตกต่างพี่น้อง มันจึงแตกต่างไปไปจากคนที่มีเงินเดือนกิน เออ คือผมสังเกตเบิ่งนี่ จากที่ผมได้สัมผัสมา ทั้งในชีวิตจริง แล้วก็ผ่านช่องทางโลกออนไลน์นะเนาะ คือการทำเกษตรของไอ้ ไอ้เกษตรที่เป็นเกษตรกรแท้ๆเนี่ยพี่น้อง เออ กับอีกส่วนหนึ่ง คนที่เป็น ไอ้พนักงานเงินเดือน พนักงานราชการ ที่เกษียณออกมา แล้วมาทำเกษตรนี่ คือความคิดความเห็น ทัศนคติมันสิแตกต่างกันโดยสิ้นเชิงพี่น้อง แตกต่างกันโดยสิ้นเชิงเลย คือคนที่เป็นข้าราชการบำนาญ หรือว่าคนที่เคยมีเงินเดือนกินอยู่แล้วเนี่ย คือเขาสิ เขาจะมองอีกมุมหนึ่งพี่น้อง เขาสิมองอีกมุมหนึ่ง เออ คือพวกที่เขา อย่างเช่นข้าราชการบำนาญเนี่ยพี่น้อง เขาจะเขาจะพูดตลอดนะ ไม่ว่าไม่ว่าคลิปไหนคลิปไหนก็บอกแต่ว่าทำให้กินเอง ไม่ต้องไปซื้อ ไม่ต้องอะไรนะ ไม่ต้องไม่ต้องหวังรวย เขาสิเขาสิว่าแบบนี้ตลอดเด้ แต่สำหรับผมบัดนี้สำหรับผมสำหรับเกษตรกรที่ไม่มีเงินเดือนกิน ไม่มีบำนาญกินเนี่ย ผมจะพูดเสมอว่าทำเกษตรแล้วเนี่ย คือจะต้องได้กำไร ผมสิผมสิบอก เอฟ ซี เสมอว่าทำเกษตรแล้วเนี่ยทำยังไงก็ได้ให้ให้มันได้เงินเข้ามาอ่าผมผมสิบ่บอกได้ว่าเฮ็ดเกษตรแล้วเนี่ยเออเฮ็ดไว้กินเองเหลือก็แจกจ่ายอะไรประมาณนั้นน่ะเออผมผมจะผมจะไม่พูดมุมนี้นะเออเพราะว่าอะไรเพราะว่าคือ คือต้องทำความเข้าใจก่อนว่าคือคนที่เป็นเกษตรกรมาทั้งชีวิตเนี่ยพี่น้องเฮ็ดเกษตรลำบากมาแต่ว่าง่ายๆก็คือตั้งแต่ลืมตาอ้าปากได้ก็พ่อแม่ก็เป็นเกษตรกรนะเออเราไม่ได้มีเงินเดือนกินนะพี่น้องเออเพราะนั้นน่ะการบ่มเพาะการซึมซับเนี่ยเออตั้งแต่รุ่นปู่รุ่นย่ารุ่นตารุ่นยายรุ่นพ่อรุ่นแม่นะบ่มเพาะสั่งสอนลูกมาตลอดสั่งสอนลูกมาเสมอว่า คือรายได้พี่น้องรายได้เนี่ยเออมันเกษตรกรมันบ่แน่นอนเพราะนั้นน่ะสิลงทุนสิเฮ็ดอิหยังคือจะทำเล่นๆไม่ได้พี่น้องเออสิเฮ็ดเล่นเฮ็ดหัวบ่ได้เดะเออเฮ็ดเฮ็ดเกษตรแล้วเนี่ยในมุมมองของคนที่เป็นเกษตรแท้ๆเนี่ยเออสิเฮ็ดแล้วคือสิต้องได้กำไรพี่น้องเออแต่สำหรับคนที่เป็นข้าราชการบำนาญหรือว่าคนที่มีเงินเดือนกินอยู่แล้วเนี่ยคือเขาจะเขาจะไม่ไม่ได้ซีเรียสเรื่องรายได้เออเขาสิบอกว่าก็เหมือนที่ผมได้นำเสนอไปแหละบอกว่าโอ้ย ลงทุน เออ ขุดเป็นโคก ขุดเป็นไอ้หยังสำมะปิของเขาน่ะ รูปงอกๆแงกๆของเขาน่ะ ลงทุน เออ ซื้ออันนั้นอันนี้มาปลูก เออ หมดหลายแสนน่ะ สุดท้ายแล้วน่ะไม่ได้เงินแสนกลับคืนมาน่ะ เออ ถ้าเป็นคนที่มีเงินเดือนกินน่ะ เขาบ่เดือดร้อนเด้พี่น้อง เออ เขาบ่เดือดร้อนเด้ เออ แต่สำหรับคนที่เป็นเกษตรกรที่ไม่มีเงินเดือนกินน่ะ เออ แต่ละวันแต่ละเดือนเนี่ย ค่าใช้จ่ายมันมีไงพี่น้อง เออ เพราะฉะนั้นน่ะ การเฮ็ดเกษตรของเกษตรแท้ๆน่ะ มุมมองมัน มันแตกต่างกันพี่น้อง มุมมองมันแตกต่างกัน เออ คือพวกข้าราชการบำนาญเนี่ย เออ ถึงเขาจะเฮ็ดเกษตรยังไงก็ได้ เพราะว่าอะไร เพราะว่าเขามีเงินไงพี่น้อง เออ เขามีเงินไง เออ เขา เขากล้าลงทุนเป็นแสนลงทุนถิ่มซื่อๆน่ะ เออ ผมถามว่า ลงทุน เออ ขุดโคกขึ้นมาทำดินทำรูปนั่นรูปอันนี้เนี่ย เออ แล้วก็ซื้ออันนั้นซื้ออันนี้มาปลูกน่ะ หมดเป็นแสนสองแสนสามแสนน่ะ เออ ถ้าเป็นเกษตรกรทั่วไปเนี่ย เดือดร้อนเลยเด้พี่น้อง เออ เพราะว่าหยัง เพราะว่าไม่มีเงินเดือนกินไง เออ แต่ว่าพวกข้าราชการบำนาญเนี่ยเขาไม่เดือดร้อนพี่น้อง เออ เขาบ่เดือดร้อน เออ เขา คือเขาเรียกว่า คือเกษตรเขาจะประสบความสำเร็จหรือ หรือไม่ประสบความสำเร็จเนี่ย เขาก็ไม่เดือดร้อนไง เออ เพราะเขามีบำนาญกินอยู่แล้ว เออ เพราะเขามีบำนาญกินอยู่แล้ว เออ แต่ถ้าเป็นเกษตรกรแท้ๆเนี่ย เออ ถ้าลงทุนผิดปั๊บเนี่ย เออ ลงทุนผิดปั๊บนี่คือเป็นหนี้หัวโตเลยพี่น้อง คือเป็นหนี้เลยเนี่ย เออ เพราะฉะนั้นน่ะ <laughs> ผมถึงบอกว่า คือเกษตรกรน่ะ อาชีพเกษตรน่ะ ไผสิเฮ็ดเกษตรเนี่ย อย่าโลกสวยพี่น้อง เออ ผมเห็นหลายคนนี่ก็คือว่าแหละเนาะ คือไอ้บอกว่า เอ้ย ทำเกษตร เออ อย่าไป อย่าไปหวังรวย เออ อย่าไป อย่าไปหวังขาย เออ ให้ทำไว้แต่พอกิน เพิ่นว่า เออ โดยลืมไปว่าการเฮ็ดเกษตรเนี่ยมันมีต้นทุนเด้พี่น้อง เออ มันมีต้นทุนเด้ เออ แล้วบวกกับเราไม่มีเงินเดือนด้วยเลยพี่น้อง เออ คืออย่างผมเนี่ย เออ ถามว่าถ้าสมมุติว่า ผมมีเงินเก็บหมื่นหนึ่งแบบเนี้ย เออ ผมมีเงินเก็บหมื่นหนึ่งแบบเนี้ย เออ แล้วให้ ให้ผมเอาเงิน ให้ผมเอาเงินหมื่นเนี่ยมาลงทุนกับการเฮ็ดเกษตรเนี่ย ผมก็ต้องมองแล้วว่าผมจะต้องได้เงินหมื่นคืนพี่น้อง เออ เพราะว่าหยัง เพราะว่าถ้าไม่ได้เงินหมื่นคืนเนี่ย รายได้ผมก็ไม่รู้จะมาจากไหนพี่น้อง เออ แม่นบ่ล่ะ เออ แต่สำหรับคนที่เขามีเงินบำนาญกินอยู่แล้วเนี่ย เออ อย่างสมมุติเขา เขาก็มี เขามีเงินไอ้เก็บก้อนหนึ่งเหมือนกัน เออ หมื่นหนึ่งเหมือนกัน เออ เขาก็ลงทุนก็แล้วแต่ได้หรือบ่ได้ก็แล้วแต่ในเงินหมื่นของเขาน่ะ เออ เพราะว่าอะไร เขาก็ไม่เดือดร้อน เพราะว่าเขามีบำนาญกินทุกเดือน ทุกเดือน ทุกเดือน จนเขาตายน่ะ เออ บำนาญเขามารออยู่แล้วน่ะ เออ แต่สำหรับเกษตรกรทั่วไปน่ะ เขาไม่มีบำนาญกินทุกเดือนเนี่ยพี่น้อง เออ เพราะฉะนั้นน่ะ แนวคิด หรือว่าทัศนคติในการมองเนี่ย เออ ในการทำเกษตรมัน มันจึงแตกต่างกันพี่น้อง เออ มันจึงแตกต่างกัน เออ เพราะฉะนั้นน่ะ ผมสิได้ให้แนวทางไปแล้วนะว่า ใครที่จะยึดอาชีพเกษตรเนี่ย เออ ถ้าจะทำเนี่ย คือมัน มันต้องมีตลาด เออ มันต้องมีตลาด อย่าไปโลกสวยพี่น้อง เออ อย่าไปโลกสวยตามคนที่เขามีเงิน เออ ผมเห็นหลายคนเนี่ยก็คือว่าเนาะ เออ อยากอยู่กับธรรมชาติ เออ อยากเฮ็ดเกษตรอะไรประมาณนั้นน่ะ เออ แต่สำหรับคนเฮ็ดเกษตรมาทั้งชีวิตอยู่แล้วน่ะ ไม่อยากอยู่กับเกษตรพี่น้อง เออ อยากออกจากเกษตร เออ เพราะว่าหยัง เพราะว่าทำเกษตรแล้วมันลำบากพี่น้อง เออ มันบ่มีเงิน เออ รายได้มันบ่แน่นอน เออ แต่คนที่ไม่เคยทำเกษตร โดยเฉพาะ เอ่อ ข้าราชการงาน ข้าราชการบำนาญ หรือว่าพนักงานเงินเดือนเนี่ย เออ เขา เขาอยากเฮ็ดเกษตร เพราะว่าอะไร เพราะว่าคือถึงทำเกษตรล้มเหลว เขาก็ยังมีเงินเดือนกินพี่น้อง เออ เพราะนั้นน่ะ แนวคิด เออ ความคิดความเห็นมันจึงแตกต่างกันพี่น้อง มันจึงแตกต่างกัน เออ เพราะนั้นน่ะ เวลาพี่น้องเสพสื่อ เออ หรือว่า ไอ้ดู เอ่อ แนวทางการเฮ็ดเกษตรก็พี่น้องก็พิจารณาเบิ่งเอาพี่น้อง พิจารณาดูเอา เออ <laughs> แม่นบ่ คือผมเห็นบางคนเนี่ยไป ไปดู ไปเบิ่งคนที่เขาไอ้ทำเกษตร เออ แล้ว แล้วแบบเห็นแล้วสวยน่ะ เออ เห็นแล้ว โอ้ ชอบธรรมชาติ ทำไมเขาปลูกสวยแท้ เออ เขาขุดลอกขุดโคกปลูกอันนั้นปลูกอันนี้คืองามแท้ เออ โดย โดยที่ไม่รู้ว่าเงินที่เขาลงทุนไปหลายแสนน่ะ ไม่รู้ว่าจะได้คืนหรือเปล่า เออ <laughs> คนเราก็สิมองแต่ว่าความสวยงาม เออ ผมสิบอกเสมอว่าถ้าจะลงทุนเกษตรนี่มันอย่าไปเฮ็ดเป็น อย่าไปทำเป็นอาชีพหลักพี่น้อง เออ เพราะว่าหยัง เพราะว่าถ้าเราไปยึดการทำเกษตรเป็นอาชีพหลักนี่ คือรายได้มันไม่แน่นอน ถ้ามันเจ๊งมาคือเราเป็นหนี้เลยพี่น้อง เออ พี่น้องก็เบิ่งเอาอะ เออ ปัจจุบันเนี่ย เออ เกษตรกรน่ะ เป็นหนี้เกือบร้อยละแปดสิบพี่น้อง ร้อยละแปดสิบ ร้อยละเก้าสิบ เป็นหนี้เพราะอิหยัง เพราะว่ากู้มา กู้ธกสมาทำเกษตรนี่แหละพี่น้อง เออ เห็นบ่ เป็นหนี้ผูกพันยันลูกยันหลานน่ะ เห็นบ่ ก็เพราะเฮ็ดเกษตรนี่แหละ เออ เพราะนั้นน่ะ ใครที่มาเป่าหู มานำเสนอ เออ บอกว่าเกษตรดีแนวนั้นจั่งซั้นจั่งซี้ อันนั้นน่ะผมว่าเขา เขาพูดไม่หมด เออ คือเกษตรน่ะมัน มันก็มีทั้งมุมดี เออ แล้วก็มุมโหดร้ายพี่น้อง เออ ถ้าประเทศไทยน่ะ ถ้าเกษตรมัน ถ้าเกษตรมันดีจริงๆน่ะ เออ เขาก็คงสิบ่เป็นหนี้แหละพี่น้อง เออ เพราะนั้นน่ะ พี่น้องพิจารณาเบิ่งพี่น้อง เออ พิจารณาดู เออ <laughs> เนาะ ก็ไม่ว่ากัน ทุกคนย่อมมีความคิดเห็นที่แตกต่าง เออ ทัศนคติที่แตกต่างกัน เนื่องด้วยภาระหน้าที่พี่น้อง เออ เพราะนั้นก็แลกเปลี่ยนความคิดเห็นประสบการณ์กันพี่น้อง เออ สำหรับผมก็เป็นเกษตรกรมาทั้งชีวิต เออ ผมก็สินำเสนอในมุมของไอ้เกษตรกรแท้ๆ เออ แต่สำหรับใครที่เป็นไอ้ ไอ้พนักงานเงินเดือนเนี่ย เออ เขาก็อาจจะมองใน ในอีกมุมนึง เออ ก็ไม่ว่ากันเนาะ เออ ว่าง่ายๆคือมักไผมักมันพี่น้อง มักไผมักมันเนาะ เล่าสู่กันฟังพี่น้อง คลิปนี้ก็อาจจะไม่มีสาระอะไรมากมาย สวัสดีครับผม